น้ำแข็งแบบ Half Cube สามารถทำเมนูปั่นได้ไหมคำถามที่ถามมาเยอะมากๆค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้ปิงปองนะคะ จะพาทุกคนมาลองใช้น้ำแข็งแบบ Half Cube นะคะ ในการทำเมนูปั่น ซึ่งวันนี้เนี่ยเลือกเมนูง่ายๆ พร้อมกับแจกสูตรให้ทุกคนสามารถไปทำกินทำขายกันได้ด้วยนะ นั่นก็คือเมนูนมหมีปั่นนะคะ เป็นเมนูยอดฮิตของเด็กๆเลยค่ะ แล้วก็ผู้ใหญ่หลายคนชอบด้วยนะคะ วิธีการทำแล้วก็ขั้นตอนเนี่ยง่ายมากๆ อย่างแรกที่เราต้องมีเลยก็คือนมหมีนะคะ มีนมข้นหวานค่ะนะคะ หรือว่าใครแบบอยากจะเติมนมข้นจืดเพิ่มความมันหอมไปอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีนี่เลยค่ะขาดไม่ได้น้ำแข็งแบบ Half Cube ของเรานั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันเลยค่ะ และลืมบอกไปว่านี่คือเครื่องปั่นตัวใหม่ของ Happy Cool นะคะ เป็นสินค้าใหม่ล่าสุด ถ้าร้านไหนกำลังมองหาเครื่องปั่นเนี่ยถามได้เลยนะ เริ่มต้นนะคะ ทุกคนเราจะมาใส่นมหมีกันก่อนค่ะ ปึ้ง ใส่ไปเลย1กระป๋องนะคะอันนี้สำหรับ1แก้วนะ ไม่เยอะมาก แก้วใช้แบบ 16-18 ออนซ์นะคะ แล้วก็ต่อมาเป็นนมข้นหวานค่ะ ถ้าเป็นปริมาณตามร้านทั่วไปเนี่ยเขาจะใส่ประมาณ1ออนซ์ถึง1ออนซ์ครึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราไม่ได้เอาที่ตวงมาเราก็บีบไปตามที่เราชอบเลย หวานมากก็ใส่เยอะ อันนี้ทีมงานชอบกินหวานนะคะ ใส่เยอะนิดนึง <laughs> โอเค เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาใส่น้ำแข็ง Half Cube ของเรานะคะ จากเครื่องทำน้ำแข็ง Happy Cool รุ่นนี้เลย คืออยากให้ดูว่ามันยังเป็นแผ่นๆแบบนี้อยู่เลยอะเห็นไหม เดี๋ยวเราจะลองใส่ไปทั้งแบบนี้เลยดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง ไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> โอเค ขออีกนิด ขออีกนิด ขออีกก้อนที่มันหล่นไปเมื่อกี้ โอเค ใส่ไปประมาณนี้แล้วเราก็มาปิดฝาน้องกัน แล้วก็ปั่นจ้ะ ปิดฝาเสร็จแล้วเครื่องปั่นของเรานะคะ สามารถตั้งโหมดแล้วก็ตั้งเวลาได้เลยนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นแบบแมนนวลก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราจะเลือกแบบตั้งเวลา ไป หุยแบบละเอียดมาก นี่อ่ะไหนลองดูซิ เสร็จแล้วค่ะ ตั้งเวลาง่ายๆแบบนี้เลย ปึ้ง เฮ้ย น่ากินมาก ขออนุญาต นี่ คือมันจะออกมาเป็นแบบทุกคน มันจะเป็นเนื้อ creamy creamy แบบนี้เลยค่ะ น่ากินมากเลย ขอลองชิมหน่อย อันนี้อร่อย ถูกใจทีมงานแน่นอนเพราะว่าหวาน <laughs> โอเค เดี๋ยวตักให้ดูนะคะ นี่มันจะเป็น creamy creamy แบบนี้เลย ทุกคนสามารถไปปั่นขายได้แล้ว นี่ยังไม่หมดเลย น่ากินมากค่ะ ชิมอีกคำสิ อร่อยปั่นละเอียดที่สำคัญ น้ำแข็งแบบ Half Cube สามารถปั่นน้ำแบบนี้ได้ละเอียดมากๆนะคะ ใครเปิดร้านน้ำปั่นเนี่ยห้ามพลาดเลยหรือว่าร้านไหนมีเมนูปั่นก็ห้ามพลาดเช่นเดียวกันนะคะ ฝากไว้ด้วยนะทั้งน้ำแข็งแบบ Half Cube แล้วก็เครื่องปั่นตัวใหม่ของ Happy Cool ค่ะ